สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแชร์โพสต์ Facebook นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งรูปภาพแล้วก็โพสต์เลยนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM นะครับ ขีด ที เอช นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ จากนั้นนะครับพอเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนโดยคลิกที่จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสอนด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เมื่อทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะจะเจอยอดที่คงเหลือนะครับ ที่ผมได้เคยเติมไว้นะครับ แล้วก็ได้มาจากการแนะนำเพื่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการแนะนำเพื่อน แล้วก็สอนวิธีการเติมเงินให้ด้วยนะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ด้านซ้ายนี้จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีรวมบริการของทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ มีทั้งบริการแนะนำเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็อีกมากมายนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนเลือกเป็นเลื่อนลงมานะครับ เลือกเป็นแชร์โพสต์นะครับ อ่า เป็นแชร์โพสต์นะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการที่สองแล้วกันนะครับ หกหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ จากนั้นก็ให้เราลิงก์โพสต์ของเรามาใส่นะครับ เพียงแค่คลิกตรงวันหรือเวลานะครับ จากนั้นก็ทำการ คัดลอกลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แต่ลิงก์นั้นอ่าโพสต์นั้นจะต้องเป็นเปิดสาธารณะนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อแล้วเสร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ เมื่อทำการปั๊มเสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถปิดโพสต์ได้ตามปกตินะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราได้ซื้อไปนะครับ โดยรายละเอียดพวกนี้เพื่อนๆก็สามารถมาย้อนดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ
ในประวัติการสั่งซื้อนะครับก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ แล้วก็จะมีสถานะแจ้งด้วยนะครับ ว่าตอนนี้อยู่ในสถานะไหนนะครับ ส่วนผมก็อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละรายการของทางเว็บไซต์ฟังนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเติมเงินนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code อั่งเปา Wallet นะครับ แล้วก็จะมีของ ชิวเพย์ นะครับ ที่สามารถเติมได้หลายรูปแบบนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money โอนผ่านธนาคารก็มีนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นคริปโตนะครับ ก็ที่ใช้คริปโตก็สามารถได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมี True Money Wallet นะครับ ใครสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ในหมวดของบริการนะครับจะมีบริการทุกบริการรวมอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกดูได้นะครับ ก็จะมีแต่ละหัวข้อบอกนะครับ อย่างเช่นถูกใจคนไทยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามนะครับ ก็จะมีเลือกทุกรูปแบบเลยนะครับ ของทุกแพลตฟอร์มนะครับ รวมอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูและสามารถกดดูคำอธิบายได้เช่นกันนะครับ และสามารถกดซื้อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ บริการนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะหารายได้เสริมนะครับ ก็สามารถคัดลอกลิงก์นี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายที่คนที่สมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ ได้ทำการใช้จ่ายผ่านทางเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่นผมก็ได้ไปแล้วทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับ ก็จะมีรอจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เพื่อนๆสามารถส่งคำร้องขอเบิกได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ยอดเงินก็จะมาอยู่ที่ทางในเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ ได้ยอดเยอะด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตั๋วช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นหากเพื่อนๆเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถ แจ้งแอดมินผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้เช่นกันนะครับ พิมพ์รหัสรหัสคำสั่งซื้อของเพื่อนๆไปนะครับ แล้วก็พิมพ์เลือกหัวข้อนะครับ ว่าเกิดปัญหาอะไร แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือสามารถแนบรูปได้เช่นกันนะครับ แล้วกดส่งตั๋วนะครับ ตั๋วของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ หากแอดมินตอบก็จะมีแจ้งขึ้นมานะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับ หากเพื่อนๆที่เกิดปัญหานะครับ และทางแอดมินได้ทำการคืนยอดก็สามารถมาดูได้ในการคืนเงินนะครับ ก็จะมีแจ้งนะครับว่ามียอดคืนเงินเรามาเท่าไหร่นะครับ บริการที่เกิดปัญหานะครับ อย่างเช่นผมเคยมีปัญหากับ บริการนี้นะครับ ทางเว็บไซต์ก็คืนยอดเงินมาให้นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เป็นการยกเลิกนะครับ ส่วนบางส่วนก็จะเป็นการที่เราได้ยอดเราไม่ครบนะครับ ทางเว็บไซต์ก็คืนให้เราเช่นกันนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จากทางเว็บไซต์นะครับ สู่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่แค่ Android อย่างเดียวนะครับ ส่วน iOS ก็ยังไม่มีนะครับ ยังอยู่ในช่วงการพัฒนานะครับ ต่อมาก็จะเป็นมาที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อแอดมินนะครับ ผ่านทางช่องทาง ไลน์นะครับ ก็สามารถแอดกันไปได้เลยนะครับ แอด เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับ ทางเว็บไซต์มีแอดมินคอยตรวจสอบและดูแลเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ทีนี้ก็มาดู บริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
อ่ะตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีแถมมาให้เราด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากได้ยอดแชร์ถูกๆหรือแล้วขึ้นไวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ